สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆแฟนเพจ Bravo Trade Academy ทุกท่านเลยนะครับ มาพบกับมุมมองทองคำนะครับประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคมกับผมโค้ชเกณนะครับผม ราคาทองคำเมื่อวานเนี่ยเรามาดูที่ Time Frame Day กันเลยดีกว่านะครับ Time Frame Day ยังคงพักตัวอย่างต่อเนื่องนะครับ แบบว่าพูดกันมาหลายสัปดาห์นะครับ เป็นหลักเดือนละนะครับ แต่ว่าตอนนี้น่าสนใจมากๆนะครับ ราคาเนี่ยมา test ชุด สามพันสามร้อยสิบ เนี่ย ตอนนั้นแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแบบฉุดไม่อยู่จริงๆนะครับ รวมถึงเริ่มสร้างนะครับ demand ต่างๆ ใน Time Frame Day เนี่ยก็เริ่มสร้าง Rally Base Rally ละ แล้วก็เมื่อวานเนี่ย Time Frame Day แน่นอนปิดแดง แต่เป็นปิดแดงที่ไม่ได้มีพละกำลังหรือโมเมนตัมในการที่ราคาจะลงไปต่อนะครับ แต่เมื่อช่วงเช้าเนี่ยราคาลงมาเอาแนวรับแถวแถวสามสามห้าศูนย์ แล้วก็ปรับตัวขึ้นต่อเลย ซึ่งเป็นแนวรับที่น่าจะเป็นใครที่ฟังมุมมองเมื่อวานก็น่าจะเป็นจุดที่รอนะครับที่โค้ชฟิล์มเนี่ยได้มาพูดถึง สามสามห้าศูนย์ แล้วราคาก็ปรับตัวขึ้นไปมาตอนเช้านะครับ นกที่ตื่นเช้าก็สามารถเข้าเทรดได้ทันเวลาพอดีนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าใครที่เข้ามาแล้วแล้วก็เป้าเก็บ ที พี ตรงไหนนะครับ จริงๆก่อน high เดิมก็เป็นการเก็บ ที พี ที่ค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับ สองถึงสามพัน จุด เพียงแต่ว่านะครับ เป้าหลักๆก็ยังคงมองที่ สามสามเก้าศูนย์ ถึง สามพันสี่ร้อย ได้อยู่สำหรับ Time Frame Day นะครับสำหรับ Time Frame Day นั่นเอง ฉะนั้นเนี่ยเราถ้าใครเข้ามาก็มีถือลุ้นได้นะครับ ก็ไม่เป็นไรนะลองลองถือลุ้นไป แต่ว่าถ้าราคาปรับตัวลงมาเนี่ยใน Time Frame Day ยังคงมีมุมมองอีกอันหนึ่งนะครับ อีกชุดหนึ่งที่สามารถมองได้นะครับ ก็อาจจะลงมาเป็น คิว เอ็ม buy อีกชุดหนึ่งก็ได้นะครับ ย่อย่อมาอีกสักชุดหนึ่งแล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปตรงนี้ก็ได้ ซึ่งถ้าย่อลงมาจริงๆเนี่ย คิว เอ็ม buy ก็จะอยู่ที่ประมาณอ่าสามสามสี่ศูนย์ นะครับ กรอบ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ก็อยู่ที่พันกว่าจุดนะครับ แถวนี้นะครับ ทดไว้ในใจก่อน ถ้าลงมาเนี่ยเราทดไว้ในใจก่อน ซึ่งตอนนี้มันห่างกันประมาณ สองถึงสามพัน จุดเลยทีเดียวนะครับ มุมมองตอนนี้ยังคงขึ้นอยู่นะ เพราะ day rally base แล้วก็อาจจะเป็น rally แล้วตรงนี้ base แล้วจะ rally ต่อไหมนะครับ frame day วันนี้นะครับ อาจจะไม่ได้ลงแบบลงมาง่ายๆในวันนี้เลยนะครับ อาจจะเป็นเป็นสัปดาห์นี้นะครับ พรุ่งนี้นะภายในสัปดาห์นี้หรือเปล่า ทีนี้มาดูกันที่ สี่ ชั่วโมงต่อนะ คือสอดคล้องกันกับมุมมองภาพใหญ่ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ว่ามี คิว เอ็ม buy แต่จริงๆอ่ะชุดใหญ่ฝั่งนี้นะครับ คิว เอ็ม buy ของ Day สอดคล้องกันเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเราโฟกัสดีๆ สี่ ชั่วโมงตอนนี้นะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยปรับตัวเป็นขาขึ้นให้เราตรงนี้แล้วนะครับ ตรงนี้ทำขึ้นต่ออีกสวิงหนึ่งนะครับ แต่ว่าสังเกตก็เริ่มเกิดสัญญาณ classic divergence เรียบร้อยแล้วของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ถามว่ามีผลอะไรไหมอาจจะไม่ได้มีผลอะไรชัดเจนเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อวานเนี่ยอาจจะมีหลาย ๆ ท่านเฝ้ารอ สี่ ชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เป็น คิว เอ็ม buy นะ คิว เอ็ม buy ตรงนี้แต่ย่อมาไม่ถึงนะครับ ย่อมาถึงแนวรับนะครับ จากแนวต้านนะครับ มีจริง ๆ มีเรื่องของ throwback นะ นะย่อมาถึงแค่ throwback ชุดนี้เองนะครับ แล้วก็จากแนวต้านเดิมเป็นแนวรับใหม่นะครับ ก็ได้กรอบนี้ขึ้นมานะครับ ราคาลงมา test แล้วปรับตัวขึ้นเลยทันทีนะครับ ซึ่งเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับ วันนี้เราจะ follow buy ยังไง ถ้าเป้าเรายังคงมอง สามพันสามร้อยเก้าสิบ กับ สามพันสี่ร้อย นะผมขอ mark ไว้ที่คือ เก้าสิบเนี่ยผมให้ทดในใจก่อนนะว่า มันจะถึง สามพันสี่ร้อย ไหมมันอาจจะแบบนะครับ ถ้ายังถ้ามันเข้ากรอบตรงแถว เก้าสิบ แล้วยังมีแรงไปเรื่อยๆ ผมว่า สามพันสี่ร้อย มันถึงแน่นอนนะครับแต่เพียงแต่ว่า ให้ก่อนนะครับ ให้ก่อน high เดิมแล้วกัน สามสามเก้าศูนย์ นะครับ มุมมองภาพวันนี้นะครับ อาจจะเป็นภาพนี้นะครับ ตรงนี้ยกแล้วยกแล้วเรียบร้อยนะครับ อาจจะเออเริ่มย่อเริ่มย่อแล้วก็ค่อย ทุบลงมาอีกทีหนึ่งนะครับ แถวแถวภาพแบบนี้นะครับ มีมุมมองว่าภาพเป็นจะเป็นแบบนี้นะอ่าการเดินทาง ฉะนั้นลุ้นนะครับว่า buy ได้อยู่แต่เราไม่ได้ลุ้นด้วยอารมณ์นะ เรายังคงมีภาพของเทคนิคในการเข้า buy ได้อยู่ จริงๆใน สี่ ชั่วโมงเราก็เห็นแล้วนะครับ ภาพของ follow buy นะครับ ก็จะมี คิว เอ็ม buy สี่ ชั่วโมงชุดนี้ต่อเลยนะครับ ก็มองว่าราคาตอนนี้ยืน สามสามห้าศูนย์ แล้วก็ สามสามหกศูนย์ มีโอกาสมา test สามสามหกศูนย์ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นต่อได้นะค่อยปรับตัวขึ้นต่อได้ หนึ่ง ชั่วโมง เดี๋ยวเราลงไปดู หนึ่ง ชั่วโมงดีกว่า สวิงเดียวกันนะคะกับของ สี่ ชั่วโมงเลย แต่ว่า หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยมีกรอบโซน support ให้เรา เป็นกรอบโซนนี้นะครับ demand นี้ของ หนึ่ง ชั่วโมงอ่า ซึ่งเดี๋ยวถ้าเรากาง คิว เอ็ม buy นะครับกาง คิว เอ็ม buy ก็จะได้ กรอบเดียวกับ คิว เอ็ม buy พอดีก็อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก ราคานี้เลย นะครับ อันนี้คือแผนวันนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใคร เข้ามาดูแล้วแผน action ทันพอดีนะครับ ก็เป็นจุดที่เรารอได้ แถวนี้จะรอด้วยพฤติกรรมทองก็ได้ หรือว่าใครจะบอกว่า เอส แอล ไกลจัง อาจจะรอกลับตัวที่ time frame เอ็ม ห้า ก็ได้อ่าตอนนี้เราอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะนะครับรอการกลับตัวที่ เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า ก็ได้ แต่ผมว่า เอ็ม ห้า น่าจะได้เห็นชัดกว่า นะครับ ประมาณนี้นี่คือแผนแรกของเรานะฮะ ที พี อ่าเมื่อกี้เราลุ้นไปไหนนะ สามพันสี่ร้อย นะครับ ให้เก็บก่อน high เดิมก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาอาจจะเกิดการพักตัวก่อนด้วยเดียด้วยเดียแล้วค่อยปรับตัวขึ้นไป ค่อย follow นะ นะครับ follow ยังไงดีนะครับ เก็บก่อน high เดิม อาร์ หนึ่งต่อ หนึ่ง ก่อนก็ได้นะครับ หนึ่งต่อ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วจังหวะนี้ถ้าเขาจะเบรกจริงๆนะครับ เขาสร้างโซนให้เรานะครับ พอเบรกขึ้นไปแล้ว retest โซน follow ต่อ buy ต่อ นี่คือภาพนี้ทำไมถึงให้เก็บ หนึ่งต่อ หนึ่ง นะครับ ถ้าเกิดราคาขึ้นไปแล้วไม่สามารถทำ high ใหม่ได้นะครับ เพราะว่าใน สี่ ชั่วโมงกับ หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ย เริ่มเกิดสัญญาณ Classic Divergence นะครับ เริ่มเกิดสัญญาณ Classic Divergence ถ้าเราเทรด buy ขึ้นไปแล้วเขาไม่ทำ high ใหม่นะครับ เราจะได้เก็บ หนึ่ง ต่อ หนึ่ง ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าม้วนตัวขึ้นไปเหมือนกัน มี ชนะแล้วขึ้นไปก่อน เราค่อย follow ท่านี้ แต่ว่าถ้า ขึ้นไปแล้วนะครับ ไม่ยอมขึ้นต่อละนะครับ หมดแรงนะครับ เกิดสัญญาณ classic div เรียบร้อย แล้วหลุดลงมา เราจะได้เปลี่ยนเป็น follow sell ไปหาไปหาไหน ไปหา คิว เอ็ม buy ของ day ก็ สามสามสี่ศูนย์ ในลำดับถัดไป นะครับ นี่คือมุมมอง ชุดพวกนี้อาจจะเกิดขึ้นในช่วงตลาด อ่าเมกานะครับ ส่วนถ้าเข้า สามพันสี่ร้อย นะครับ สามพันสี่ร้อย รออะไรนะครับ มอง sell ได้ไหมมองได้ แต่ต้องมี confirm แล้ว นะครับ คิว เอ็ม sell นะครับ ต้องมี confirm นะครับ ให้เกิด คิว เอ็ม sell ก่อน เพราะว่าถ้าไม่มี confirm เนี่ย แล้วราคาแบบพุ่งขึ้นไปต่อ พุ่งขึ้นไปต่อนะครับ สร้าง demand แล้ว test ขึ้นไปต่อ ขึ้นไปต่อแบบนี้ เราจะต้อง buy อย่างเดียวนะครับ เราจะต้อง buy อย่างเดียว แต่ว่าถ้า ถ้าขึ้นไปแล้วนะครับ นะฮะไม่ไหวนะครับ อยากลงแล้วเกิด คิว เอ็ม sell เราค่อย follow sell ลงมา หาแนวรับถัดไปก่อนนะครับ จาก สามพันสี่ร้อย ก็อาจจะมีแนวรับเป็นแถวแถว สามพันสามร้อยแปดสิบ สามพันสามร้อย เจ็ดสิบ ประมาณนี้นะครับ ถ้า sell ลงมานะ อาจจะ sell ลึกเลยนี่อาจจะยังนะครับ จนกว่าฝั่งขาลงเนี่ยจะเริ่มสร้างเทรนขาลงแล้วค่อย sell ใหม่ แผนเทรดวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ จุดแรกที่เรารอก็คือ follow คิว เอ็ม buy นี่แหละนะครับทุกคน follow คิว เอ็ม buy ตรงนี้ ขึ้นไปก่อนนะครับ แล้วแล้วก็เดี๋ยวค่อยมองกันอีกทีนะครับ ถ้าราคาเริ่มชนะ high เดิมเราก็ follow buy ไปเรื่อยๆได้ ประมาณนี้ แต่ใครอยากจะถือแนะนำให้แบ่งแบ่งเก็บกำไรแล้วถือขึ้นไป อันนี้ได้นะครับ มองให้แบ่งเก็บกำไรก่อนนะ เอากำไรเข้ากระเป๋า แผนนี้เราวางแผนเทรดมาแล้ว เอากำไรเข้ากระเป๋าก่อนแล้วเราค่อยถือไปต่อนะครับ แผนเทรดวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ผมก็ใครที่ สนใจการเทรดแบบง่ายๆ สไตล์ Bravo ก็ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ เรามีเรื่องของ คอร์สทองคำนะครับ ในการที่จะวางแผนเทรดในแต่ละวัน ใครที่ชอบสายเทรดทองอยู่แล้วนะครับ แนะนำเลยง่ายๆนะครับ วางแผนเทรดง่ายๆนี่แหละนะครับ ก็ action ไปตามแผนของเรานะครับ ผมก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ